ฉะเชิงเทรา เมืองที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่การพัฒนาอย่างยั่งยืนต้องควบคู่ไปกับความปลอดภัยของทุกชีวิตบนท้องถนน จากสถิติในปีที่ผ่านมา จังหวัดฉะเชิงเทรายังมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในระดับที่น่าเป็นห่วง ด้วยเหตุนี้ปี 2568 จังหวัดจึงได้กำหนดมาตรการความปลอดภัยทางถนนแบบบูรณาการเพื่อปกป้องทุกชีวิต ลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนให้ต่ำกว่า 700,000 คนต่อประชากร ลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลลงไม่น้อยกว่า 20% เพิ่มการสวมหมวกกันน็อกในกลุ่มนักเรียนและผู้สูงอายุให้เกิน 90% ตั้งด่านชุมชนทั่วทั้ง 93 ตำบล เน้นตรวจวัดเมาและขับ ไม่สวมหมวกกันน็อกและผู้โดยสารซ้อนท้าย จัดกิจกรรมให้ความรู้ในโรงเรียน ส่งเสริมวินัยจราจรตั้งแต่ระดับประถมถึงมัธยม พร้อมรณรงค์ นักเรียนใส่หมวก 100% ทุกเช้า ฝึกอบรมเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุภายใต้โครงการ ขี่ปลอดภัยใส่ใจชีวิต ลดความเสี่ยงจากการขับหรือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ สำรวจและปรับปรุงจุดเสี่ยงในถนนสายหลักและชุมชน ติดตั้งป้ายเตือน ปรับผิวจราจร เพิ่มไฟส่องสว่าง ความปลอดภัยทางถนนไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง จังหวัดฉะเชิงเทราจึงบูรณาการทุกภาคส่วนจากผู้ว่าราชการถึงอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน ร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน ด้วยความมีวินัย ใส่ใจ และไม่ประมาท ถนนปลอดภัย เริ่มได้ที่ตัวเรา ปี 2568 จังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมเดินหน้าสู่สังคมไร้อุบัติเหตุ